สวัสดีครับวันนี้อยู่บ้านลุงพลป้าแต๋นนะครับ วันนี้เรามาช่วยงาน บุญบ้านใหม่ ป้าแต๋นลุงพล นะครับตากล้องอยู่เฉยๆนะครับ วันนี้เดี๋ยว เรามาดูนะฮะทีมงานหมอปลาว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวดู นี่ครับเบื้องหลังทั้งหมดเลย
รออย่ามาง้อแล้วกัน
นะครับกำลังล้างจานกันอยู่นะครับทีมนี้เป็นทีมงานหมอปลาทั้งหมดเลย
ไม่ได้หรอไม่ได้
นะครับ
ขออภัยในบางลีลา เกม
นี่ครับบรรยากาศ
ขออภัยในบางลีลา
สบายๆนะครับบรรยากาศสบายๆสำหรับพวกเราวันนี้เดี๋ยวจะมีวันนี้ผมจะมีงานเดินสายไฟนะครับงานเดินไฟติดกล้องใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันครับ
จะกลับดอยไง
วันนี้คนเยอะมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้คนเยอะมาก นี่ครับบรรยากาศข้างหน้าวันนี้คนเยอะมากตอนนี้ซานะครับส่วนมากจะเป็น ตอนนี้ป้าแต๋นลุงพลไปรับจินตลานะครับเลยซานิดนึงเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศข้างหน้ากัน หน้าบ้านนะครับ นี่นะครับติดป้ายนะครับ เยอะแยะทั้งหมดเนรมิตเมื่อคืนนะฮะ ทีมงานโดยทีมงานหมอปลานะครับ ทีมงานคุณภาพครับ ครับแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ